สวัสดีนะคะทุกคนคือวันนี้อย่างที่ทุกคนขอนะคะ คืออยากให้เราสระผมให้ดูหรือว่าอยากให้อะไรนะ นี่จ๋านะจะสระผมให้ดูนะ แต่ไม่ได้แต่งตัวโป๊นะ ก็ใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็ใส่เสื้อแล้วก็ใส่ เสื้อสปอร์ต สปอร์ตบราบางบางเอออะไรก็ได้นะ ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าหนูสระผมแบบไหน วันนี้ก็หนูจะสระผมให้ดู <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นไม่ใช่เพราะอะไรหรอกปกติก็เราก็จะสระผมของเราก็ จะยาวประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่หนูวางกล้องไว้นะเนี่ยหนูตั้งกล้องไว้แล้วก็ เดี๋ยวจะสระผมให้ดูนะ อ่า ได้ไหมได้ ก็จะสระผมให้ดู นี่หนูคงไม่โดนน้ำหรอกมั้งเนาะ ดูคงไม่โดนน้ำหรอกหนูก็จะสระผมให้ดูนะทุกคนใครที่อยากเห็นก็เดี๋ยวสระผมให้ดู ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเอาวีก่อน เราสระผมแล้วก็ตอนนวดนะ ตอนใช้ครีมนวดเราก็ต้องรอนะเราต้องรอสักไม่ได้ดูนาฬิกาไว้เลย อ่าตอนนี้ใกล้สองทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสระผมให้ดูแล้วเนี่ยตอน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 กลางคืนแล้วเดี๋ยวสระให้ทุกคนดู เอ้ยตื่นเต้น ก็มีกางเกงนะไม่ใช่ว่าไม่มีกางเกงนะมีกางเกง เดี๋ยวเราจะสระผมแล้วนะทุกคนคือตื่นเต้นมากเลย สระผมแล้วเด้ มาอาจจะยาวนะทุกคนทุกคนต้องตั้งใจดู เพราะว่าหนูก็ตั้งใจสระให้ทุกคนดู ไอ้ โอ๊ย โอ๊ยมันจะไม่โป๊ใช่ไหมเนี่ย อย่าฟังผิดด้วย ไอ้พี่แท้ แล้วก็ทุกคนจะสงสัยใช่ไหมว่าเราใช้อะไรวีตโลดูดีหัวล้านมากเลย เราก็จะใช้โดฟ ห้องน้ำมันต้องเลอะแน่เลยอะ หนูตั้งใจสระผมให้ทุกคนดูนะเนี่ย เอ่อใครที่สมมติว่าใครที่อยากให้หนูสระผมก็ดูไปเรื่อยๆนะ อาจจะมีอาจจะมี อี พี หนึ่ง อี พี สอง เพราะว่าหนูจะสระผมจนกว่าหนูจะใช้ครีมนวดเสร็จ จริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วถ้าใครที่อยากรู้จริงๆนะเอาถึงแค่สระผมเสร็จก็พอแล้วมั้งคนที่อยากเห็นว่าหนูสระผมยังไงแค่นั้นก็พอแล้วมั้ง ไม่ไม่จำเป็นต้องดูตรงต้องใช้ครีมนวดไม่จำเป็นต้องดูขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหม สระผมเสร็จก็เสร็จไปเลยดีไหม นี่หนูคุยกับใครเนี่ยหนูคุยกับทุกคนนะ การที่หนูสระผมแบบนี้ใช่ไหมรู้ไหมอะไรที่ยากที่สุดคือหัวหัวมันจะมีมันมันต้องสระยากที่สุดเพราะว่ามันคือเนื้อ มันคือ มันคือเนื้อเออเออหัว หนังหัวเออใช่หนังหัวไงมันก็เลยต้องสระยากที่สุดข้างล่างก็ไม่ได้ยากเลยนะทุกคนแค่เราเราเหมือนเราซักผ้านะทำแบบนั้นเลยนี่ นี่เห็นไหม ผมหนูใครที่อยากรู้ว่าผมหนูยาวแค่ไหนใกล้จะถึงพื้นแล้ว เวลาสระผมก็ง่ายๆนี่ทุกคน ไม่เกินสิบนาทีก็เสร็จแล้วดูดิ หนูรู้สึกว่าเริ่มหนาแล้วนะ อืม หนูเป็นคนที่ล้างหน้าง่ายๆหนูหนูอาจจะดูแลหน้าก็จริงแต่หนูไม่ได้ดูแลแบบว่า ขนาดนั้นหนูก็สระผมกับหนูก็ล้างหน้ากับครีมอาบน้ำ หนูก็ล้างหน้ากับครีมอาบน้ำนะหนูก็แล้วก็ แล้วก็ล้างหน้ากับเลอะกับยาสระผมแบบนี้ก็เสร็จแล้วก็ได้ หนูเป็นคนที่อาบน้ำเร็ว อันนี้ทุกคนเสร็จแล้วนะคือหนูจะล้างออกแล้วนะเสร็จแล้วเนี่ยเอาจริงๆมันง่ายนิดเดียว แต่แล้ว นี่สระผมก็ข้างล่างเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคน อะไรที่อะไรที่หัวเยอะก็คือครีมนวดเพราะว่าเราต้องใช้ครีมนวดเยอะมาก แต่ถ้าเป็นข้างบนเนี่ยแค่สาสาเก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 า ถ้ารู้สึกว่ามันสะอาดแล้วไม่มีอะไรติดในหัวแล้วก็แค่ล้างออกแค่นั้น นี่ทุกคนเสร็จแล้วสระผมเสร็จแล้วนะเนี่ยสระผมเสร็จแล้ว เฮ้ยร้อน เนี่ยทุกคนเสร็จแล้ว หนูสระผมง่ายๆมากเลยนะ อันนี้สระผมนะไม่ใช่ไม่ไม่ได้ใช้คีโน่ สระแสบมาก อันนี้ไม่ได้ใช้คีโน่นะทุกคน อันนี้สระผมเสร็จแล้ว ทุกคนคะมันไม่ได้ยากเลยนะคะ ง่ายนิดเดียวเห็นไหมเสร็จแล้วสระผมนะเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือ แฟนบอกไว้ว่า ถ้าแก่ขึ้นอีกหน่อยนี่ เธอจะหัวล้านเขาบอกว่าเฮ้ยจีจีด้วยดู อ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคนคือสระผมเสร็จแล้วเห็นไหมไม่เกินสิบนาทีง่ายนิดเดียว แล้วก็หนูต้องใช้คีนัว เผื่อคนที่อยากรู้ว่า หนูใช้คีนัวเยอะไหมแล้วมันถามว่าเยอะไหมมันก็ได้ไม่ได้เยอะหรอกเราก็นวดๆไปนวดๆไปแต่ว่า อืม ก็ เฮ้ยหนูไม่รู้จะพูดอะไร ก็ดูไปแล้วกันเนาะ ว่าการสระผมของหนูมันยากไหมมันไม่ยากเลยทุกคน ง่ายนิดเดียวนี่คือหนูสั่งคี คีนัวโดส มันลื่นเพราะว่าหนูใช้หนูชอบใช้ยี่ห้อนี้แต่ว่าเดี๋ยวหนูไปบำรุงผมหนูก่อนนะ แล้วก็หนูอาจจะแปรงฟันแล้วล้างหน้าเพราะว่าการที่เราใช้คีนัวเราต้องรอสักพักหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่เราอาบน้ำเราต้องเราต้องสระผมก่อนใช้คีนัวก่อน แล้วก็ค่อยไปแปรงฟัน แล้วก็ค่อยไปล้างหน้า แบบนั้นมันจะรู้สึกว่าเออเราไม่จำเป็นต้องรออะไรเราทาอย่างอื่นไปก่อน แล้วก็ค่อยมาล้างออก แล้วหนูสระผมหนูก็จะไม่ชอบใช้ที่หัวนะ เพราะว่าหนูกลัว หนูกลัวแบบว่ามันมันไง นี่ครีนวดมันเป็นของที่มันมันมัน ถ้าเราใช้หัวแล้วก็ถ้าเราไม่สระบ่อยๆ แล้วเราไม่สระทุกวันทุกวันมันจะรู้สึกว่ามันจะมาที่หัวนะทุกคน ถ้าแต่ว่าส่วนตัวหนูนะ หนูไม่ใช้ที่หัวนะ หนูจะใช้แต่ข้างล่าง แต่หนูเคยใช้ที่หัว แต่ว่ารู้สึกว่ามันมันขึ้นเร็ว หนูก็เลยไม่ได้ใช้เลย ตอนนี้ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะทุกคน คือเราจะใช้ครีมนวดแล้วก็ลูบๆไป นี่แบบนี้ อันนี้ที่หนูสาให้ทุกคนดูเพราะว่ามีคนขอเยอะมากว่าอยากเห็นพี่สระผม อยากเห็นพี่สระผม เออสระผมยังไงยากไหมอะไรประมาณนั้นใช่ไหมทุกคน ไม่ มันไม่ยากเลย แล้วเรายังจะไม่หวีนะทุกคน คือเรา เราจะไปทำอย่างอื่นก่อน แปรงฟันล้างหน้าไปก่อน หนูตัวเตี้ยไหม หนูว่าตัวเตี้ยอยู่นะ แค่นี้ทุกคนเสร็จแล้วเนี่ย ครีมนวดก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ เราก็จะมัดผมไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะไปทาอย่างอื่น เราก็จะไปแปรงฟัน นี่ เห็นไหม แล้วก็มาไว้แบบนี้ เราก็จะไปแปรงฟันแล้วก่อนนะ โอ้ my god เพราะว่าหนูอยู่ในห้องน้ำหนูตั้งกล้องคนเดียว แฟนหนูไปทำงาน ถ้าแฟนหนูอยู่ก็หนูก็ไม่อยากถ่ายหรอก หนูก็เขินกับเขาเหมือนกันแหละ เขิน เขิน เขินแฟนเหมือนกัน เพราะว่าหนู <laughs> ส่วนมากแล้วที่หนูเล่นที่ต่อต่อหน้าแฟนหนูเล่น จะเขินกับเขาไม่ค่อยเล่น แล้วก็เราก็จะมาแปรงฟันนะคะทุกคน นี่ใช้ครีมนวดสักประมาณกี่นาทีแล้วก็ อันนี้ เมื่อกี้เนี่ยสิบเอ็ดนาทีใช่ไหม ตอนนี้ยี่สิบ ยี่สิบสองนาที เห็นไหม สระผมง่ายนิดเดียว เดี๋ยวเราก็จะไปแปรงฟัน แปรงฟัน แล้วก็แปรงฟันเสร็จล้างหน้าเสร็จก็ล้างออกเลย จริงๆแล้วทิ้งไว้สักประมาณสี่นาทีห้านาทีมันจะดีนะคะ เพราะว่าหนูหนาว หนูรอไม่ไหว แล้วก็หนูก็อยากให้มันเร็วๆ อันนี้สิบสองนาทีผ่านไป เราก็จะแปรงฟัน แปรงฟันเสร็จก็ล้างหน้า ล้างหน้าเสร็จก็ ล้างออกหมดได้เลย เขาบอกว่าหนูแก่ขึ้นแล้วประมาณสักสี่สิบหนูหัวล้านมันใช่เหรอ ผมหนูก็เยอะอยู่นะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้แบบนั้นสักหน่อย ที่หนูเปลี่ยนไฟเร็วเพราะว่าหนูเริ่มหนาวแล้วนะ หนูทุ่มเทให้เต็มร้อยเลยนะหนูตั้งใจถ่ายให้ทุกคนดูว่าหนูสระผมยังไงอาบน้ำเวลาประมาณ อาบน้ำแล้วก็อาบน้ำเป็นคนที่อาบน้ำเร็วมากแล้วก็ แต่ว่าเป่าผมนะอาจจะจะใช้เวลาประมาณไม่เกินสี่สิบนาทีถ้าหนูตั้งใจ แต่ว่าหนูจะไม่เป่าผมให้ทุกคนดูนะ ถ้าอยากเป่าก็ค่อยทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้หนูอยากล้างผมออกแล้ว แปรงฟันเสร็จแล้วเหลือแต่ล้างหน้า เอาจริงนะถ้าวันนี้หนูไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยแล้วก็หนูไม่ได้แต่งหน้าด้วยนะเพราะว่าหนูไม่ได้เล่น TikTok เวลาที่หนูเล่น TikTok หนูจะแต่งหน้าเวลาที่หนูอยู่บ้านหนูจะไม่แต่งหน้านะคะทุกคน แล้วก็เราก็จะล้างหน้า โฟลาน่านี้ มันก็แล้วแต่เพราะว่าโฟลาน่านี้มันสีชมพูไงหนูก็ชอบสีชมพูด้วยหนูก็เลยซื้อถามว่าใช้ดีไหมมันก็ดี ล้างหน้าสะอาด อืม อ่ะ เสร็จแล้ว หนูล้างหน้าเสร็จแล้วนะ แล้วก็ <laughs> ล้างผมออกได้เลย โอ้ย น้ำมูกไหล ที่น้ำมูกไหลมันไม่ใช่อะไรนะ น้ำมูกไหลเพราะว่าหนูล้างหน้าแล้วจะฟองมันขึ้นจมูกแล้วมันจะแสบ เราก็จะไปสระผม เราก็จะไปสระผม สระผมเสร็จก็เสร็จเลยนะ ล้างผมอ๋อต้องหวีผมลืมไป แล้วก็นี่ก็คือหวีขอบโปรด ใช้มาหลายปีแล้วทนมากเลย เอาจริงนะทุกคน เวลาก่อนจะสระผมก็ต้องหวี หนูไม่อยากให้ทุกคนเห็นว่าผมหนูรั่วเยอะไหม ทุกคนจะตกใจนะ ไม่ใช่หนูไม่ได้กลัวอะไรนะ หนูกลัวทุกคนตกใจอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าปกติผมเราถึงขาถึงเท่าเราใช่ไหม ถ้ามันรั่วก็มันรั่วเส้นหนึ่งก็เท่ากับว่าเหมือนคนปกติสักประมาณสามเส้นสองเส้นนู่น ถ้าคนผมสั้นนี่หืมไม่ต้องเทียบเลย โอ้ยดูปะแห้ง อ้า ปะโถปะโถ อืม แล้วก็ทุกคนที่อยากรู้ว่าหนูใช้อะไรใช้โดฟลาโฟลาน่าก็อะไรก็ได้ที่ ถ้าที่กระปุกมันสวยหรือว่า ขวดมันสวยหรือว่าอะไรมันสวยหนูก็จะชอบใช้เพราะว่าเราใช้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้ายาสระผมก็จะใช้โดฟเป็นประจำ ถ้าเบทาน่าก็จะใช้บูกับ กานิเย่ถามว่ากานิเย่สีเลยใช่ไหม นี่กานิเย่ต่อคือสีนี้ ใช้สีนี้นะจ๊ะทุกคน เผื่อทุกคนอยากรู้ ใครที่ไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรนะ หนูถ่ายแล้วก็ถ่ายให้มันหมดจบไปเลย ถ้าใช้ตัวหนูก็จะใช้วัสลีน เสร็จแล้วหวีผมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปล้างนะ เดี๋ยวหนูให้ดูผมรั่วเยอะไหม ตายแล้วแม่เจ้าเอ้ยรั่วเยอะมากเลย ทุกคนอย่าตกใจนะ นี่ ดู โอ้เบลอเลย เพราะฉะนั้นอย่าตกใจเพราะว่าผมหนูยาวไม่ใช่ไม่ใช่ผมสั้น ผมมีแฟนแล้ว ผมไม่ได้โสด ผมไม่ได้สั้นด้วย เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวหนูสระผมแล้วนะ นี่นะทุกคนสระผมเห็นไหมง่ายๆ หนูเป็นคนที่ชอบสระผมแบบยืนนะหนูไม่ได้ชอบสระผมแบบโอ้นะ โอ้แล้วหนูรู้สึกว่าเส้นเลือดในสมองมันไหลที่ข้างล่างหนูรู้สึกไม่ดีหนูก็เลยสระผมหนูชอบสระผมแบบนี้มากกว่า เอ้ย น้องคะคือหนูสระผมเสร็จแล้วค่ะ ไม่เกินสามสิบนาทีสระผมอะไรนี่เห็นไหม อาบน้ำสระผมเป็นคนที่อาบน้ำสระผมง่าย อ้า ปะโทน้ำมันไหลในห้องน้ำเต็มเลย ไอ้ นี่เสร็จแล้วเราก่อนนะเผื่อใครอยากดูแบบว่า ผมหนูยาวแค่ไหน ก็อยากให้เห็นเนาะน่าจะเห็นแล้วใช่ไหมเพราะว่าเวลาสระผมแล้วมันดูอืมอันนี้โดนน้ำโดนน้ำแล้วมันเหลือจี๊ดเดียวเขาบอกว่าตัดตัดมันพูดเนี่ยมันพูดง่ายมากเลยแต่มันตัดมันทาใจนะทาใจยากตัดนิดเดียวก็ไม่เอาโซสามมัน นี่ทุกคนคือ บีไม่แห้งแล้วก็เขาถามว่า เวลาขี้ขี้ไม่โดนขี้ใช่ไหมมันจะโดนขี้ได้ไงเวลาเราขี้เราไม่ได้ใส่แบบนี้เราขี้เราขี้เราม้วนผมเราแล้วถ้าเราจะปล่อยผมเราก็รักผมเนาะเราเป็นคนที่ สะอาดดูแลผมอยู่แล้วค่ะเราไม่ปล่อยให้เขา ใช้ชีวิตไม่ดีหรอกเราต้องคนที่เรารักหรือว่าคนที่อะไรก็ตามเราต้องดูแลเขาให้ดีๆเขาจะได้อยู่กับเรานานๆไม่งั้นก็เขาจะไม่สบายแล้วก็ช็อกตายเลยถ้าเราดูแลไม่ดีนะทุกคนเพราะฉะนั้นทุกอย่างเลยอะไรที่เรารักเราต้องดูแลให้ดีๆจะได้อยู่กับเราเอยจะจะได้อยู่กับเรานานๆเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมใครที่อยากรู้อะไรก็ค่อยไว้เวลาดีกว่าเพราะตอนนั้นปากหนูมันซีดหมดแล้วเขาบอกว่าหนาวหนาวหนาวใช่ไหมผมหนูผมหนูยาวกว่ามือหนูผมหนูก็หนูสูงร้อยหกสิบผมหนูก็ประมาณร้อยหกสิบแล้วค่ะก็บ่มีอะไรแล้วนั่นใช่ไหมขอล้างหน้าอีกรอบหนูไปแล้วนะโอ้ยขอให้เซ็กซี่ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะลงคลิปใครที่อยากดูก็เดี๋ยวหนูจะลงให้ดูนะคะอืม